แล้วลูกเจ้าของโครงการจะเข้าไปที่ไซต์งานทำไมล่ะวะ อืมโอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเข้าไปดูเองแค่นี้แหละขอบใจมากเพื่อน
หนูขอโทษค่ะเจ้านาย
นี่แกเป็นโรคอะไรของแกเนี่ยวันชอบทำให้ฉันหงุดหงิดอยู่ได้
หนูขอโทษจริงๆค่ะเจ้านาย
ไป
ไปไหนเหรอคะเจ้านาย
ไปไซต์งานเร็วๆอย่าช้าๆ
ค่ะค่ะค่ะ
นี่นุก ทำไม สีที่ทาไปมันด่างๆอ่ะ
เอ้า แล้วเธอได้ทำความสะอาดผนังก่อนทาไหมล่ะ
เปล่าอ่ะไม่ได้ทำ
นั่นแหละมันเลยเป็นแบบนี้ไง เธอทาสีใหม่ทับหน้าไปเลยนะเดี๋ยวมันก็หาย
โอเค
แหม่เธอนี่นะคราวหลังก็ระวังระวังหน่อย
แหมนุกอย่าดุกันสิฉันเพิ่งมาทำงานได้สองวันเองนะ
จ้าแม่คุณ
อ้าวทะเลาะอะไรกันจ้าหนุ่มๆสาวๆ
อ๋อเปล่าหรอกครับป้าจุ๋มแซวกันเล่นเฉยๆนะครับ
จ้า
แล้วนี่ป้าพาใครมาเหรอคะ
หนูคนนี้เขาถูกส่งตัวมาจากสำนักงานใหญ่นะจ๊ะ ทางนั้นเขาเห็นคนงานที่นี่ขาดกลัวงานจะไม่เดิน
อ๋อ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อฟ้านะ
สวัสดีจ้าฉันลูกหมู
ฉันนุกนะ ว่าแต่เธอ ทำไมหน้าตาผิวพรรณเธอดูผ่องจังไม่เหมือนคนทำงานตากแดดแบบพวกเราเลย
เออ ฉันชอบดูแลตัวเองเฉยๆน่ะ
อ๋อถึงว่าล่ะมีอะไรถามได้นะฟ้า ป้าจุ๋ม
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ป้าจุ๋ม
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 เป็นยังไงบ้างคะดีขึ้นหรือเปล่าคะป้าจุ๋ม
ป้าไม่เป็นไรแล้วจ้า แต่พวกหนูพาป้าเข้ามาในห้องนี้ เจ้านายเขาจะไม่ว่าเอาเหรอ
ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะป้า อากาศร้อนๆแบบนี้ คนเป็นเจ้านายเขาไม่น่าใจดำหรอกค่ะ
นั่นสิป้า ป้าไม่ต้องคิดมากนะ
จ้า
โหห้องแอร์เย็นเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยเนาะ
อืม
ทำไมอากาศมันร้อนแบบนี้เนี่ย วันรีบไปเปิดแอร์ที่ห้องรับรองให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
ได้ค่ะเจ้านาย
งั้น พวกเราไปทำงานต่อกันดีกว่าให้ป้าเขาพักผ่อน
อืม
เอ้า หยุดทำไมเดี๋ยววัน
เออคือ
อะไร
เจ้านาย
นี่มันอะไรกัน คนงานอย่างพวกแกกล้าเข้ามาในห้องรับรองได้ยังไง
เออพอดีป้าเขาเป็นลมนะคะ พวกเราก็เลยขอพาป้ามาในนี้
ขอใคร พวกแกขอใคร ฉันไม่อนุญาตให้พวกคนงานเหม็นกลิ่นเหงื่อเข้ามาทำให้ห้องฉันมีเชื้อโรคหรอกนะ สกปรก
นี่คุณคะ พูดเกินไปหรือเปล่า คุณก็เป็นถึงเจ้านาย พูดกับลูกน้องแบบนี้ได้เหรอคะ
ฉันไม่พูดเกินไปหรอก ใครหน้าไหนที่มันทำให้ฉันไม่พอใจ ฉันจะดูถูกให้หมด
เออเจ้านายแต่ว่าป้าเป็นลมจริงๆนะคะ
ฉันไม่สน คนอย่างฉัน ใครหน้าไหนก็ห้ามมาขัดใจ
เจ้านายคะ หนูว่าสิ่งที่เจ้านายต้องเพิ่มคือเหตุผล และสิ่งที่ต้องลดลงคืออารมณ์นะคะ
แกเงียบไปเลย มาทำงานได้ไม่ถึงอาทิตย์ อย่าอวดเก่ง ไปบ้า ออกไป
เออเจ้านายคะ หนูว่าหนูเห็นด้วยกับคนงานนะคะ สงสารป้าเขาเถอะค่ะ
วัน เธอจะสงสารมันแล้วยอมตกงาน หรือว่าเธอจะเข้าข้างฉัน แล้วมีงานทำต่อ ฮะ
ขอโทษนะคะ นี่คุณกำลังใช้อำนาจในทางที่ผิดอยู่นะ กดขี่ข่มเหงลูกน้อง
แล้วจะทำไม คนอย่างฉัน บารมีล้นเหลือ ใครๆก็ต้องก้มหัวให้ ถ้าฉันชี้นก มันก็ต้องเป็นนก ถ้าฉันชี้ไม้ มันก็ต้องเป็นไม้
อ๋อ เหรอคะ ขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณ ฉันเชื่อดีไหมคะเนี่ย
ถ้าแกไม่เชื่อ ฉันจะแสดงอำนาจให้แกดู ดู ออกมานี่
เออ
เร็วๆสิ
โอ๊ย
หนู
เจ้านาย เจ้านายตบผมทำไมครับ
คุณไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายคนอื่นแบบนี้นะคะ
ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ ฉันเป็นเจ้านาย ฉันจะทำอะไรกับมันก็ได้ ส่วนแกก็ต้องโดนด้วย นี่แก
พอกันที ฉันทนดูนิสัยต่ำๆของเธอไม่ไหวแล้ว ถ้าเธอจะมีปากไว้ดูถูกคนอื่นสบถแต่คำแย่ๆ เธอก็อย่ามีมาเลยดีกว่า
อย่าคนงานแกกล้าว่าฉันเหรอ อยาก โดนไล่ออกหรือไง
ขอโทษด้วยนะ เธอไล่ฉันออกไม่ได้หรอก เพราะฉันไม่ใช่คนงาน แต่เป็นคนที่สำนักงานใหญ่ ส่งมาตรวจที่นี่
สำนักงานใหญ่ส่งมา
ใช่ ฉันมาตรวจความเรียบร้อย เพื่อมารอต้อนรับลูกเจ้าของโครงการ
หอ ถึงว่าล่ะปากถึงได้แจ๋ว ฮัลโหล วา เด้งคนที่มาจากสำนักงานใหญ่ออกให้ฉันหน่อยนะ มันมาแกว่งปากหาเสี้ยน
นี่ เธอรู้จักกับคุณวาด้วยเหรอ
ใช่ คราวนี้มีใครกล้าหือกับฉันอีกไหม
ฉันเอง
อะไรของแกเยายลูกหมู
ใช่ ฉันชื่อลูกหมู แต่ฉันลืมบอกอีกชื่อหนึ่งของฉัน ฉันชื่อสุกัญญา ลัทธิวิมลวัน
สุกัญญา
เจ้านายคะ นี่มันชื่อของลูกเจ้าของโครงการนี่คะ
อย่าบอกนะว่าคุณคือ
ใช่ ฉันคือลูกสาวของเจ้าของโครงการนี้ ถ้าไม่เชื่อก็เปิดรูปดูหน้าฉันให้ชัดๆ
คุณบีมคะ ใช่จริงๆด้วยค่ะ
ทำไมฉันจำไม่ได้เนี่ย จำไม่ได้หรอกค่ะ เพราะฉันตั้งใจปลอมตัวมา เพื่อดูนิสัยของหัวหน้างานที่นี่
คุณลูกหมู บีมขอโทษค่ะบีมผิดไปแล้ว บีมแค่อยากให้ลูกน้องกลัวบีมเฉยๆให้สมกับที่บีมเป็นหัวหน้า
ฉันจะสอนอะไรเธอให้นะ เป็นหัวหน้าคนมันต้องนั่งอยู่ในใจลูกน้อง ไม่ใช่ทำตัวเบ่งอำนาจ อวดบารมี ไปนั่งอยู่บนหัวพวกเขา
บีมเข้าใจแล้วค่ะ ยกโทษให้บีมนะคะ
ไม่ค่ะ ฉันไล่คุณออก ต่อจากนี้ คุณไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับโครงการพ่อฉันอีก
คุณลูกหมู
ขอตัวนะคะ
คุณลูกหมูคะคุณลูกหมูคุณลูกหมูกลับมาก่อนคุณลูกหมู คุณลูกหมูให้โอกาสบีมเถอะนะคะ
คนเราจะอยู่สูงแค่ไหนก็ตกลงมาต่ำได้ ถ้าดีแต่ดูถูกด้อยค่าผู้อื่น
โธ่ ชีวิตของบีม โอ้
โอ๊ยยายลูกหมู ใครเขาสั่งเขาสอนให้แกถูพื้นแบบนี้คะดูสิน้ำนองอย่างกับน้ำท่วมถ้าข้าวของของท่านประธานเสียหายแก มีปัญญาชดใช้หรือไง
เออ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ หนูขอโทษค่ะ
ขอโทษเหรอ ขอโทษแล้วพื้นมันแห้งไหม ไปไปเอาผ้ามาเช็ดเดี๋ยวนี้เลย เร็วสิ
ค่ะค่ะผู้จัดการ หนูไปแล้วค่ะ
เป็นแม่บ้านแต่ทำงานไม่เป็น ฉันละปวดประสาทจริงๆ คุณวันนะคุณวัน รับมันเข้ามาเป็นภาระทำไมก็ไม่รู้ อุ๊ย ท่านประธาน
เสียงดังไปถึงข้างนอกเลยคุณบีม มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แล้วนี่ ทำไมท่านประธานถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะคะ มีดูงานที่ต่างประเทศไม่ใช่หรอคะ
พอดีวันนี้ผมต้องกลับมาต้อนรับแขก วี ไอ พี ของบริษัทด้วยตัวเองน่ะ
ใครเหรอคะ บีไม่เห็นรู้เรื่องเลย
<laughs> สงสัยคุณวันคงลืมบอกคุณเนี่ย คนที่เราต้องต้อนรับคือคุณหญิงชมพูนุชนะครับ
คุณหญิงชมพูนุช นักธุรกิจพันล้านน่ะเหรอคะ
นั่นแหละครับ เดี๋ยวคุณมาช่วยผมเตรียมงานด้วยแล้วกัน มันด่วนจริงๆ เดี๋ยวผมมีพิเศษให้
ค่ะค่ะได้ค่ะ
มาแล้วค่ะผู้จัดการมาแล้วค่ะ หนูได้ผ้ามาแล้วค่ะ
โอ๊ย อันนั้นเขาเอาไว้เช็ดมือ ยีบื้อ
อ้าว มันใช้ด้วยกันไม่ได้หรอคะ
<laughs> นี่คุณบีมแม่บ้านใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ เพิ่งรับเข้ามาทำงาน แต่ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเลยค่ะ ไล่ออกซะดีมั้ง
อย่าไล่หนูออกเลยนะคะผู้จัดการ ถึงหนูจะทำงานไม่ค่อยเป็น แต่ถ้าได้เรียนรู้เรื่อยๆ เดี๋ยวก็เป็นเองนะคะ
หงุดหงิดจริงๆ
เอาหน้าคุณบีม ให้โอกาสคนหน่อย นี่เธอ ช่วงแรกมันก็ยากแบบนี้แหละ สู้ๆนะ
ค่ะท่านประธาน ท่านประธานที่นี่น่ารักจัง ไม่อยากไปไหนเลยอะ
นี่ยายลูกหมู
คะ
จ้องท่านประธานจะจะกินเข้าไปได้อยู่แล้วนะ ลืมไปแล้วเหรอ ว่าเธอเป็นแค่แม่บ้าน อย่าฝันสูงทะเยอทะยานไปยุ่งกับท่านประธานเด็ดขาด ถ้าจะหาคนที่คู่ควรกับท่านประธาน มันคือฉันคนเดียวเท่านั้น เข้าใจ
ค่ะ ผู้จัดการ
หาไม่เจอจริงๆเหรอคุณออม
ออมหาจนทั่วแล้วไม่เจอจริงๆค่ะคุณหญิง
ฉันไม่น่าพูดแบบนั้นเลย
คุณหญิงคะไม่ต้องคิดมากหรอกนะคะเดี๋ยวก็เจอค่ะ
อ้อ วันนี้ฉันจะไปคุยธุระ ฝากดูแลบริษัทด้วยนะ แล้วก็เตรียมรถให้ฉันด้วยล่ะ
ได้ค่ะคุณหญิงเดี๋ยวออมแจ้งให้ค่ะ
ขอบใจจ้ะ
ท่านประธาน ขอโทษค่ะ หนูไม่ทันมอง
ไม่เป็นไรครับ ว่าแต่คุณนี่เต้นเก่งเหมือนนักเต้นมืออาชีพเลยนะครับ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่คิดจะไปสมัครงานให้ตรงตามความชอบบ้างเหรอ
ก็อยากไปอยู่นะคะ แต่ว่า
ท่านประธานคะแย่แล้วค่ะ แย่แล้วค่ะ แย่แล้ว
มีอะไรคุณบีม หน้าตาตื่นเชียว
คือว่านางรำที่เราจ้างมาแสดงเปิดงาน เขาเกิดอุบัติเหตุมาไม่ได้แล้วค่ะ
ฮะ มาไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ โอ๊ยทำไงดีคะ อีกไม่กี่ชั่วโมง งานก็จะเริ่มแล้วด้วย บีมไม่อยากให้ลูกค้า วี ไอ พี อย่างคุณหญิงมองบริษัทเราไม่ดี ดูไม่มีความพร้อมในการต้อนรับนะคะทำไงดีคะ
ใจเย็นๆคุณบีม ผมคิดว่าผมรู้แล้ว ว่าจะให้ใครแสดงโชว์
คะ หนูเหรอคะ
ไม่ได้นะคะท่านประธาน จะเอาแม่บ้านไปแสดงได้ยังไง เขาอยู่ระดับล่างของบริษัทเลยนะคะ
นี่คุณบีม แม่บ้านก็คือพนักงาน และอยู่ในระดับที่เท่าเทียมกับทุกคนในบริษัท ไม่มีใครอยู่เหนือใครทั้งนั้น
ค่ะท่านประธาน บีมเข้าใจแล้วค่ะ
ยังไงงานนี้ผมต้องรบกวนคุณด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ฉันจะพยายามนะคะ
ผมฝากด้วยนะครับ
อย่าเลย ยังไงฉันก็อยู่สูงกว่าเธอ จำไว้
จริงๆไม่ต้องจัดงานต้อนรับให้มันใหญ่โตก็ได้นะคะ ฉันเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับคุณหญิง ผมเต็มใจ แล้ววันนี้ผมก็เตรียมโชว์พิเศษไว้ให้คุณหญิงด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการต้อนรับคู่ค้าคนใหม่ของบริษัทผม คุณบีม
ค่ะท่านประธาน ขอเชิญพบกับโชว์พิเศษณบัดนี้ค่ะ เออเดี๋ยวหนูเก็บให้ค่ะ นี่ค่ะคุณหญิง
ขอบใจจ้ะ
นางรำคนนี้รำสวยมากเลยนะคะ แต่แปลกทำไมรำหันหลัง สงสัยจะขี้อาย
ไม่นะครับ ปกติเขาเป็นคนกล้าแสดงออกมากเลย
ลูกหมู หันหน้ามาทางนี้
ไม่ได้ค่ะ หนูหันไม่ได้ค่ะ
ลูกหมู มันเสียมารยาทนะ หันมาลำดีๆ
หันไม่ได้จริงๆค่ะ หันไม่ได้จริงๆค่ะท่านประธาน
คุณหญิงคะ คุณหญิงไปกอดคนใช้ทำไมคะ
ทำไมฉันจะกอดไม่ได้ ในเมื่อลูกหมู คือลูกสาวคนเดียวของฉัน
ฮะ ลูกสาว
โถลูก รู้ไหมว่าแม่คิดถึงหนูทุกวันเลย ตอนนี้แม่รู้แล้วว่าแม่ผิด แม่ขอโทษที่พูดไม่ดีกับหนูนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่
นี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย ถ้าลูกหมูเป็นลูกของคุณหญิง แล้วจะมาสมัครเป็นแม่บ้านทำไม
เออ เรื่องนั้นคือว่า
ไม่ได้ แม่ไม่อนุญาตให้แกไปเป็นดาราเต้นกินรำกินเด็ดขาด มันไร้เกียรติน่าอับอาย
แต่คุณแม่คะ มันคือความฝันของหนูนะคะ
แม่ไม่สน แกเป็นลูกแม่ เรียนจบ แกก็ต้องมาบริหารธุรกิจพันล้านแทนแม่
แต่หนูไม่ชอบ หนูไม่ได้อยากทำนี่คะ
ถ้าแกไม่ทำตามคำสั่งของแม่ แล้วเลือกงานแบบนั้น แกก็ออกไปเลย ไปใช้ชีวิตที่แกอยากใช้
ได้ค่ะคุณแม่ หนูไปก็ได้ค่ะ
ยายลูกหมู
ลูกคุณหญิง ตายแล้ว แล้วฉันจะสวยไหมเนี่ย
นั่นแหละค่ะ ตอนนั้นฉันเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ สนใจแต่ความสุขของตัวเอง โดยไม่สนใจความสุขของลูก แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วค่ะ ว่าความสุขจริงๆของฉัน คือการเห็นลูกมีความสุขกับสิ่งที่ชอบ
ขอบคุณนะคะคุณแม่
เออ บีมต้องขอโทษคุณลูกหมูด้วยนะคะ ที่พูดจาไม่ดีใส่ บีมไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ฉันอยากจะบอกคุณนะคะ ว่าคนขี้อิจฉา มักกล่าวหาผู้อื่น ว่าด้อยค่ากว่าตัวเองเสมอ ถ้าคุณไม่อยากเป็นคนแบบนั้น ก็ปรับปรุงความคิดซะนะคะ
ค่ะคุณลูกหมู บีมเข้าใจแล้วค่ะ
เอาละครับ ถ้าทุกอย่างลงตัวแล้ว เราไปทานอาหารกันดีกว่าครับ
ค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน